ปีอะไรอะฮะ
ปี26ฮะพี่
โอ้
26 27นะฮะก็เท่าที่ผมทราบมาว่าคืออัลบั้มคีรีบูนชุด2จะออกเนี่ย ยุคสมัยก่อนเนี่ยห้องอัดเสียงเนี่ยเขาจะ
ใช้รวมกัน
ใช้รวมกัน
ปิดเป็นความลับ
ปิดความเป็นความลับแทบจะไม่ได้ถูกไหมฮะเฮ้ย เฮียผมรู้ว่าตอนนี้วงคีรีบูนตอนนี้มาอัดชุดที่2นะ เห็นว่าเสร็จไปประมาณ 70% แล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะรู้กัน นะฮะเขา
ตอนนั้นคู่แข่งคีรีบูนใครทำจริง
ผมก็ไม่รู้
เนาะ
แต่เขาแข่งกันเป็นค่ายเขาแข่งกันคือเราเด็กอะเราใสๆอะเราใสๆเราไม่ได้คิดอะไรไงพี่ใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ่า อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าคีรีบูนออกเนี่ยชุดที่2ปุ๊บเนี่ยบนหน้าปัดทีวีวิทยุเนี่ย เขาจะมี2วงประกบเลยนะวงดังนะแต่ผมไม่ขออนุญาตเอ่ยนะฮะประกบเลยบนหน้าปัดวิทยุด้วยกันบนทีวีด้วยกัน
อืม
ตายไหม ถ้าไม่ตายโอ้เดี๋ยวตบด้วยวงใหญ่ ที่เราเป็นวงที่มีชื่อมาช้านานอยู่แล้วนะฮะตบด้วยวงใหญ่วงหนึ่ง
อืม
คิดว่าตายนะ
เออ
ปรากฏว่าตอนนั้นไม่ตายเลยฮะมัน
เพราะว่าชุดที่สองออกมาเพลงดัง
เพลงมัน
ดังไปถึงเมืองนอกเลยรอวันฉันรักเธอพูดแล้วตอนนี้ร้องกันหลายเวอร์ชันมากเลยร้องหน่อยสิเอาอยากฟัง
มีดวงใจหนึ่งดวง มันก็ปิดไม่อยู่
original อะ
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอ ไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากไกล ต้องชูมือด้วยนะ
อ้าวเหรอ โอเคอ่ะ
พาดวงใจเลื่อนลอย
เป็นล็อกเลยเนี่ย
ฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ โอเคไหม
อ้าวนึกว่าจะร้องต่อ
เอาท่อนแยกเลยดีกว่านะ
อ้าว
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่เธอโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รักเธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง รอการกลับมา
รอวันกลับมาโอ้ดังมากเพลงนี้
นะฮะ
ดังมาก
ประมาณหนึ่งพี่รู้สึกเสียงยังไม่ค่อยมา
ไม่เป็นไรอันนี้แล้วตอนนั้นอยู่ปีอะไรฮะ
ตอนนั้นอยู่ปี 2ฮะปี2 แล้ว
ปีสอง นี่แสดงว่าออกกันมาติดๆเลยและชุดนี้ก็ยังไงตกลงใครก็ฆ่าเราไม่ได้
ใช่ ก็เลยได้ฉายาจากวงการนะทั้งสื่อสารมวลชนต่างๆนะนิตยสารต่างๆก็จะบอกว่านี่คือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
อ๋อ
ก็เป็นฉายาแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ผมบอกเอ๊ะผมไม่ฆ่าใครเหรอเนี่ย
เป็นเพราะว่า เสียงของคุณเพราะ เป็นเพราะเสียงที่มีลูกคอแล้วก็เพราะและนุ่มอะฮะ
ก็ไม่รู้ อาจจะได้จากตรงนี้พี่เพราะว่ามันเป็นเทคนิคการร้องที่ผมก็ว่าผมก็ไม่เหมือนใครนะในช่วงยุคนั้นเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งในอดีตที่ผมเล่าให้พี่เปิ้ลฟังตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ที่ผม ที่ เมื่อวานเหรอ
สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเอ๊ะ
งงนะฮะคือที่ผมไปร้องเพลงไทยเดิมไง
อ๋อ
อยุธยายศลบแล้ว ลอยอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการลูกคอที่เราได้มา
มันก็ เทคนิคตรงนั้นมันติดตัวเรามาพอมาร้องเพลงปุ๊บมันผสมกับจริตของเรานะฮะความละมุนละไมมันก็ออกมามันก็เลยโดดเด่น
ปรากฏชุดที่สองก็ดังอีกใช้ชื่อว่าเหมือนกันฮะรอวันฉันรักเธอ
ดัง ฉันรอวันฉันรักเธอครับพี่
แล้วมีเพลงอื่นที่ดังอีกนะก็มีอีกนะ
เพลงอื่นในยุคนั้น
มีนะ
เพลงมันจะแบบเด็กๆหน่อยนะพี่นะ
เพลง
ยามเย็นเราพากันเดินเล่นเราพากันเดินโดดเด่นอยู่ไปในทั่วทุกคนแห่ง อาทิตย์ที่มีแสงร้อนแรงต้องกลับสิ้นแสงเพราะเจ้าสิ้นแรงต้านทานต่อแสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยฮะเพลงนี
เพลงนี้ดังใช่ ใช่ใช่ใช่
้จะดัง
พอถึงชุดที่สามดังอีกไหมตอนนี้จะออกชุดที่สามแล้วเป็นยังไง
ชุดที่สามเริ่มคิดมากเกินไปแล้ว
ยังเป็นคีรีบูนอยู่ป่ะ
<laughs> มันเริ่มคิดมาก
ต้องทำอะไรให้มันซับซ้อน
มันต้องทำเพลงให้มันซับซ้อนขึ้น ตอนนี้คนก็เริ่ม
แล้วโปรดิวเซอร์ใครฮะสองชุดแรกเนี่ย
ชุดแรกจะเป็นผมนะฮะหากรักนะฮะชุดที่สองก็จะมีอาจารย์ปราจินทรงเผ่าเข้ามาช่วยนะฮะชุดที่สองชุดที่สาม
อ๋อเข้ามาช่วย ชุดที่สามชื่อชุดว่า
อาจารย์ปราจิน เพื่อนนะฮะ
ชุดนี้เป็นไงฮะ
ชุดนี้ก็
มีใครฆ่าคุณได้อีกไหม
รู้สึกว่า
เกือบยัง
เกือบจะฆ่าได้หมดทุกวงเลย <laughs> คือเริ่มคิดเยอะพี่แต่ก็ยังพอไปได้กับชุดนี้
ตอนนั้นในค่าย RS ด้วยกันที่ดังมาพร้อมๆกันมาต้อมเรนโบว์มายัง
ต้อมเรนโบว์จริงๆเขามาก่อนนะฮะวงเขามาก่อนด้วยซ้ำ
ต้อมเรน เขามาก่อนใช่ไหมฮะ ต้อมเรนโบว์เขาก็ดังนะตอนนั้น
ฮะเขาก็
แล้วก็มีฟุตตี้
ฟรุตตี้ชมพู ฟังมาสิฟัง เนี่ยฮะ
ใช่ใช่
คนข้างเคียงชมพูฟรุตตี้ นะฮะ
แล้วก็มาคีรีบูนพอชุดสามเป็นไง
ชุด3ก็โอเคครับถือว่าก็ในแง่การตลาดก็ขายระดับแสนในยุคนั้นของคีรีบูนนี่จะแสนตลอดนะฮะคือระดับ
มีถึงล้านไหมฮะมีเป็นล้าน
ก็มีอย่างรอวันฉันรักเธอเนี่ยฮะ
เนี่ยเกือบถึงหรือถึงไหม
หากรัก
ถึงไหมใกล้ๆอะนะ
คือถามกับบริษัทเขาก็จะคงบอกอย่างหนึ่งมั้งอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาว่านะเวลาเราคุยกับพวกยี่ปัวด้วยกันหรือพวกนักจัดรายการเขาบอกเฮ้ยดังอย่างนี้เนี่ยโดยประสบการณ์เขาคือมันเป็นล้านอยู่แล้ว
น่าจะถึงแล้ว แต่ฉันจากบริษัทว่าเขาจะให้แค่นี้มีอะไรป่ะ
นะฮะ อ๋อ
เฮีย อย่าว่าหนูนะหนูก็พูดไปตามที่
คืออันนี้เราก็ไม่รู้นะฮะอันนี้
ค่ะอ่ะชุดสี่
ครับชุดที่สี่ก็จะมี
ชุดที่สี่ยังเป็นคีรีบูนอยู่ไหมคะ
อย่าง ยังเป็นคีรีบูนอยู่ครับพี่มันก็มีอย่าง เปาะแปะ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 
เพลงอะไรเนี่ย
เพ ลงแบบเพลงเปาะแปะเพลงเกี่ยวกับสายฝนอะไรอย่างเงี้ยเพลงน่ารักน่ารัก
เออ อ๋อ อืมอืม
มันก็จะออกไปอย่างนั้นนะฮะแล้วก็มี
ค่ะ
เพียงก่อนนั้น เรามันรักกัน ฮะก็จะประมาณนี้ฮะ
เป็นเพลงรักซึ้งๆอ่ะ
เป็นเพลงซึ้งๆของคีรีบูนจะเป็นแบบนั้นนะฮะ
ใช่ไหมคะ อืมแล้วก็ออกคอนเสิร์ตกันตลอด
ก็คอนเสิร์ตก็จะทัวร์กันทั่วประเทศอะพี่
อืม
จะตลอด
มีเหตุการณ์อะไรที่คุณประทับใจบ้างไหมคะกับการได้ทำงานกับคีรีบูนทั้งวงเนี่ย
สิ่งที่เราประทับใจนั่นคือในยุคนั้นเนี่ยเรา เอามันเป็นภาพประทับใจจากสภาพที่เราจะต้องไปทำคอนเสิร์ต
อืม
นะฮะพี่ซึ่งมันเป็นคอนเสิร์ตที่ วงดังๆในอดีตแต่ก็มันก็เกิดขึ้นแบบนี้นะฮะคือเราต้องไปหาเช่าเครื่อง ดนตรีเพราะเรายังไม่มีทุนทรัพย์นะฮะอย่างชุดแรกเนี้ยเราไปเล่นที่ม.ขอนแก่นนะเราก็ไปเช่า
อืม
ในร้าน ห้องซ้อมดนตรีเสร็จแล้วเราก็เอากีตาร์นั้นเนี่ยถือไปเล่นกันแล้วปรากฏว่าโอ้โหกีตาร์โอ้โหสนิมแบบประเภททะลุนี่ติ้วนี่เสียวเลยนะ
อืม อืม
มันอาจจะบาดเข้ามือได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็
อืมอืม
ไปในสภาพแบบนั้นแต่ เราไปจัดแล้วปรากฏว่า วันเดียวปรากฏว่าไม่พอรอบเดียวไม่พอ
อืม
โรงแตก
อืม
นะฮะคนแย่งกันแบบชนิดตกท่อตกน้ำตกอะไรกันเลยนะแบบดันกันขนาดนั้น
เออ ค่ะ
นะฮะก็ต้องขอเพิ่มเป็น2รอบ
อืม
นะฮะแล้วก็
เริ่มซื้อกีตาร์ของตัวเองได้แล้วนะ
เริ่ม <laughs> แล้วก็แห่พวกเราแบบบนรถกระบะเปิดประทุนนักศึกษานะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
อ๋ อ อืม
แล้วก็บางที่ก็โอ้โหมีวีรกรรมที่แบบชนิดที่แบบครั้งหนึ่งอ่ะพี่ที่มันเกิดขึ้นกับวงที่มีชื่อเสียงแล้วมัน
มันเป็นยังไงฮะเออคือ
ไม่น่าเชื่อ คือความที่เราไม่ระมัดระวังเราก็ไปทานของข้างทางไปถึงขึ้นเล่นตอนกลางคืน โอ้โหงานใหญ่เลยนะฮะ
ที่ไหนเนี่ยคะ
ที่อันนี้ที่ขอนแก่นเองเหมือนกัน
อ่า
นะฮะ อีกรอบหนึ่งฮะ ไปปรากฏว่าพอเล่นเล่นปุ๊บเอ้ามือกีตาร์ทำไมอยู่ๆเฮ้ยหายไปไหน หายไปไหน
เออ
นะฮะ
ท้องเสียเหรอ
โอ้โหกระโดด ออกจากวง ไปทีละคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วเหลือคุณแล้วคุณน่ะ
บางผมโชคดีที่ผมอาการมันแปลกๆแล้วผมก็ที่โรงแรมแล้ว
อ๋อ
นะฮะก็บางคนนี่โอ้โหเขาเรียก
ทนไม่ไหวเลยท้องเสียแล้ว
ก
เลยกลายเป็นโชว์เดี่ยวเลย็นะ
บนเวทีเลยบางคนบนเวทีเลยนะ
จริงเหรอ
ฮะ ก็แบบเพื่อชาติเพื่อชาติ <laughs> พอถึงเวลา อ๊อดเฮ้ยพวงมาลัยอ๊อดขอยืมหน่อยสิ วงกำลังจะเลิกนะอ้าวทำไมอ่ะเออนะเออนะ <laughs> เอามาพันรอบเอวเลย เอามาพันรอบเอว
มันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะคุณผู้ชม
เอาละ นะครับก็เนี่ยฮะก็เป็นอะไรที่เป็นความสนุกของวัยรุ่นนะฮะวัยเด็กนะของพวกเรา
ก็เรียกว่าคือแทนที่จะอยู่ในรั้วจุฬาแทนที่จะอยู่กับจุฬาไม่ใช่นะไม่ได้อยู่ที่จุฬาออกมาอยู่กับวงซะมากกว่า
ฮะ ครับ กระวงซะมากกว่านะกระวงซะมากกว่า
ค่ะอยู่กับคีรีบูนจริงๆนี่ทั้งหมดกี่ปีฮะ
อยู่คีรีบูนด้วยกันทั้งหมดประมาณ4 ปีกว่าๆนะ 4 ปีกว่าๆนะฮะ
4 ปี แล้วก็หลังจากนั้นก็มาออกอัลบั้มเดี่ยว
อัลบั้มเดี่ยวแล้วฮะ
ออกอัลบั้มเดี่ยวเยอะไหมคะ
อัลบั้มเดี่ยวประมาณน่าจะสักเกือบ 7-8 ชุดนะพี่
เป็นอ๊อดอะไรฮะเป็นชื่ออ๊อดอะไร
8ชุด หลายหลายออสฮะ
เหรอ แล้วเป็นแนวเพลงเปลี่ยนไปไหมหรือเหมือนเดิม
ฮะ